ภาคินไลฟ์เดินถือถุงดำเก็บขยะ ห้ากิโลเมตรโหไม่น้อยนะอ่ะเอ็มตัวแทนหมู่บ้านก็ต้องมาพูดถึงเรื่องนี้สักหน่อยแล้วกันนะครับก็พูดถึงสองมุมแบบเดิมเลยนะเท้าความมันก่อนแล้วกันครับพี่โตโน่ภาคินเนี่ยก็เป็นกระแสอีกแล้วสำหรับเรื่องนี้นะครับสำหรับเรื่องที่ถือถุงดำเก็บขยะเป็นระยะทางห้ากิโลเมตรคือเขาอะไปโปรโมทหนังที่จังหวัดนครศรีธรรมราชใช่ไหมแล้วก็ไปทานอาหารที่ร้านร้านนึงแล้วก็พอทานเสร็จเนี่ยก็ถือถุงดำไลฟ์เก็บขยะตามทางเป็นระยะทางห้ากิโลเมตรโหไกลเหมือนกันนะก็เก็บขยะตามทางไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็บอกทุกคนแฟนคลับที่เข้ามา ทักทายอะไรแบบนี้ว่าขยะเนี่ยมันมีมลพิษเยอะนะอยากให้ทิ้งเป็นที่ซึ่งถือว่าดีมากเลยนะเออใครจะว่าเขาอยากเป็นกระแสมันก็ไม่เป็นไรเนี่ยเขาก็ทำถูกแล้วอะถูกป่ะ อ่ะถ้าพูดถึงเรื่องนี้นะ อ่าสองสองมุมแล้วกันถ้าสมมติคอมเมนต์ในชาวเน็ตอ่ะก็คงจะมีคนที่ชอบ พี่โตโน่ก็คงมาชื่นชมว่าเขาทำดีแต่คนที่อคติหรือว่าไม่ชอบหรือความคิดตรงข้ามกับพี่โตโน่ก็อาจจะมาด่าก็เป็นเรื่องปกติอ่ะพูดถึงเรื่องชมกันก่อนแล้วกันนะครับก็ชมนี่ตรงที่ว่า เขาอะ มาเก็บขยะ มันก็เป็นเรื่องดีอยู่แล้วเว้ยคือถามว่า จะไปเก็บแล้วอยากได้ชื่อเสียงอ๋อก็ใช่เขาก็เป็นคนมีชื่อเสียงอยู่แล้วแล้วเขามาทำแบบนี้บางทีเด็กๆที่ยังแบบเอ่อเดียงสาอยู่อะเห็นเขาทำก็อาจอยากจะแบบอาจจะอยากทำตามมันก็เป็นเรื่องดีครับหรือว่าเขาเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นคนส่วนน้อยที่เก็บขยะในตามทาง ทางเดินอะเห็นขยะเต็มไปหมดเลยอะเออเก็บก็ดีนี่บางคนหลายๆคนเนี่ยคิดว่าการเก็บขยะเนี่ยโอ้ยแม่งแอคแม่งทำเป็นสร้างภาพไปอย่างนั้นนะทำไมไม่เห็นมึงเก็บทุกวันนะเขาก็เก็บทุกวันไม่ได้เว้ยถ้าเขามีจังหวะเก็บเขาก็อาจจะเก็บไงตัวผมเองเนี่ยผมทำค่ายอนุรักษ์ตั้งแต่สมัยเด็กๆมัธยมอ่ะเออผมก็ปลูกฝังตัวเองเหมือนกันนะทุกวันนี้ผมไม่เคยทิ้งขยะแบบลงพื้นลงอะไรเลยถ้าไม่มีถังขยะนะผมเก็บใส่กระเป๋า ตลอดเออขยะถ้าเลอะเอาทิชชู่ห่อ เก็บใส่กระเป๋าใส่อะไรไว้แล้วแล้วพอเจอถังขยะก็ค่อยทิ้งเคยไปทะเลผมก็ถือถือถุงพลาสติกใบนึง เดินเก็บขยะตามทางผมเห็นคนต่างชาติสูบบุหรี่แล้วก็ทิ้งอ่ะผมก็เดินไปเก็บต่อหน้าเขาเลยนะเออผมก็ตอนนั้นนะผมจำได้เลยว่าผมเก็บขยะผมไม่ได้โด่งดังอะไรผมเป็นเด็กธรรมดา ผมก็เก็บของผมอยากเก็บอ่ะ คนก็มองผมแล้วบางคนก็ชี้นิ้วพูดนู่นหัวเราะอะไรแบบเนี้ยซึ่งผมก็ไม่สนใจไอ้เหี้ยกูทำดีทำไมอ่ะ เช่นกันครับพี่โตโน่เขาก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย นำสิ่งดีๆที่เขาทำไปทำตามดีกว่าอย่าไปด่าเขาเลยใช่ปะผมเห็นอีกหลายๆคนที่แม่งแบบ เปิดกระจกเห็นบ่อยไหมเวลาขับรถขับรถแล้วแม่งเปิดกระจกโยนทิ้งโยนก้นบุหรี่โยนขยะหรือบางคนเดินเดินเดินเมื่อก่อนผมเรียนมหาลัยเงี้ย แม่งเดินตามถนนเงี้ยแล้วก็กระเป๋าหิ้วอย่างเงี้ยแล้วมันก็หยิบโยนหยิบโยนผมเดินตามหลังผมหยิบหยิบเดินปาดหน้าไปทิ้งต่อหน้าเลยหยิบแล้วก็เดินปาดหน้าไปทิ้งแบบนี้เลยดีนะไม่โดนส้นตีน ซึ่งแบบ ผมเคยบอกเพื่อนนะว่าเอ้ยทำไมอ่ะอย่าไปทิ้งขยะแบบนี้ดิ มันไม่ดีหรอก แล้วแม่งตอบผมกลับมาว่าคนอื่นเขาก็ทำกัน เอ้าเหี้ยแล้วมึงจะไปเป็นแบบคนอื่นทำไมทั้งที่มึงรู้ว่ามันไม่ดีอ่ะอันนี้ผมก็อยากรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันแบบ ทำในสิ่งที่ดีมากกว่าไม่ใช่ว่าทำตามคนอื่นทำไม่ดีก็ทำไม่ดีตามแม่งไม่งั้นชีวิตก็ล่มจมไอ้สิ่งที่ไม่ดีเดี๋ยวมันวนกลับมาหาเรานะเว้ยเนี่ยเวลาแม่งน้อยผมจะพูดไม่ครบละเออการการทำแบบนี้มันดีนะเขารณรงค์อ่ะช่วยอ่าไปชวนเชิญชวนเชิญชวนอ๋อลิ้นพันเชิญชวนให้ไปบริจาคเลือดช่วยเหลือผู้คนนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีเออไปว่ายน้ำเก็บเงินการกุศลอะไรมันก็เป็นสิ่งที่ดีกระแสที่ไม่ดีมันก็คือคนอาจจะคิดตรงข้ามหรือว่าไปส่งผลกระทบต่อเขาอ่ะโอเคก็ไปบอกเขาดีๆให้ไปปรับปรุงส่วนคนที่ไปด่าเขาเนี่ยบางทีทัศนคติไม่ชอบเขาเฉยๆแบบท่าทางไม่ชอบบางคนท่าทางไม่ชอบก็หมั่นไส้แล้วก็ไปด่าเขาไปว่าเขาสร้างภาพไปว่าเขานู่นนั่นนี่อะไรแบบเนี้ยคือมึงจะไปด่าเขาทำไมมึงไม่ทำดีแบบเขาเลยอะอะไรที่เขาทำไม่ดีโอเคไปว่าเขาไปตักเตือนเขาอะได้แต่อะไรที่ทำดีก็ควรสนับสนุนชื่นชมยิ่งเขาเป็นคนมีชื่อเสียงอะคนที่แบบชอบเขาจากที่ไม่เคยทำสิ่งดีๆอาจจะทำตามในสิ่งนี้ก็ได้ส่วนเรื่องชีวิตส่วนตัวเขาก็จะชอบไม่ชอบอะไรและไม่ไม่ชอบตรงกับคุณคุณก็ไม่ได้ต้องไปเกลียดเขานี่หว่าทำไมอ่ะเขาไม่ชอบตรงกับคุณเขาชอบอ่ะทัศนคติทางการเมืองต่างกันไอ้เหี้ยต้องไปเกลียดกันไม่ใช่มึงก็ต่างคนต่างชอบได้ใช่ไหมอะไรทำดีก็ว่าดี อะไรทำไม่ดีอ่ะก็ว่าไม่ดีแต่ถามว่าไปเสือกเขาทุกเรื่องก็ไม่ใช่ เอาที่มันเป็นความจริงไม่ใช่ว่าเอาที่มึงชอบเออถ้ามึงไม่ชอบปุ๊บกลายเป็นไม่ดีไม่ใช่ไม่ใช่แยกแยะให้เป็นแล้วใช้ชีวิตมันก็ความเป็นอยู่ในชีวิตความคิด mindset อ่ะความประสาทแดกน้อยลงเนี่ย ความสุขก็เกิดกับตัวเองนะอ่ะช่วยกัน